สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เอารถเข้าใหม่มาแล้วผ่อน 9,000 กว่าบาทเองนะครับ กับเจ้า Toyota รีโว ตัวนี้นะครับ Double Cab ตัวนี้ 4 ประตูยกสูงนะครับ แล้วได้เกียร์ออโต้ด้วยปี 2019 นะครับ คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ 519,000 บาทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับ ใครสนใจตัวนี้นะครับ ปี 19 เกียร์ออโต้สีขาวนะครับ ติดต่อน้องกาฟิลได้เลยที่เบอร์ 065 740 0689 065 740 0689 น้องกาฟิลเสรีไทยรถสวยนะครับ ตัวรถน้องฟิลรับประกันนะครับ ว่าไม่มีชนหนักไม่มีความไม่มีน้ำท่วมนะครับ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ รับประกันหลังการขายและฟรีค่าแรงให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ เคยออกรถกับน้องฟิลรับส่วนลดพิเศษไปเลย 5,000 บาทนะครับ แล้วก็ของอื่นๆอีกมากมายนะครับ ร้านนะครับมี 3 สาขานะครับ มีสาขาสุราษฎร์ธานี 2 สาขาและกรุงเทพอีก 1 สาขานะครับ บอกเลยว่ารถสภาพสวยเกรด A แน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวรถเพิ่งเข้ามานะครับ สดสดร้อนร้อนๆเลยนะครับ มาให้ดูมาให้ชมกันก่อนนะครับ ว่าสภาพรถตอนเข้ามานะครับเป็นยังไงนะครับอ่ะมาดูในส่วนของตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถนะครับสภาพสวยๆโฉมหน้าร็อกโคนะครับทุกคนนี่โคมไฟไม่มีคราบเหลืองนะครับ ตัวไฟเป็นไฟ multi-reflector แบบหลอดไส้นะครับโคมไฟใสๆสวยๆเลยนะครับ แล้วจะมาได้ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ มีไฟตัดหมอกมาแล้วเรียบร้อยโอ้โห สวยๆแบบนี้เลย กระจังหน้ารังผึ้งแบบนี้เลยนะครับ สีดำตัดด้วยโครเมียมนะครับ นี่โลโก้โตต้าเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ รถสวยเกรด A นะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ บอกเลยว่าเรามีผลตรวจโครงสร้างรถนะครับ 274 จุดนะครับ ที่จ้างตรวจนอกมาด้วยนะครับ รถสวยแน่นอนนะครับนี่โคมไฟใสๆเลยนะครับ ตัวรถเป็นสีขาวสีเดิมโรงงานนะครับทุกคนนี่ ตัวล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับนี่ ตัวแม็กเป็นแม็กเดิมโรงงานเลยนะครับ ส่วนยางเดี๋ยวน้องฟิวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับนี่ ตัวยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นเลย ส่วนล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กเดิมๆของโตโยต้าเลยนะครับ สวยๆเลยเดี๋ยวล้อแม็กเปลี่ยนเป็นเดี๋ยวยางเปลี่ยนเป็นปี 2025 แล้วดอกยางหนาๆให้เลยนะครับ นี่ มาในส่วนของด้านข้างนะครับ กระจกด้านข้างของเขานะครับ เป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ไฟเลี้ยวติดกระจกนะครับ และได้ในส่วนของคิ้วกันสาดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของคิ้วกันสาดเรียบร้อยนะครับบันไดด้านข้างนะครับ มีมาแล้วเรียบร้อย ด้ามจับของเขาก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ โอ้โหสี่ประตูผ่อน9,000กว่าบาท บอกเลยว่าอย่างแจ่มนะครับ นี่เดี๋ยวน้องฟิวปลดล็อกรถก่อนนะครับ นี่ รถล็อกอยู่นะครับ ให้ดูภายนอกภายในนะครับ กันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวน้องฟิวปลดล็อกกันนิดหนึ่งนะครับ นี่สภาพคือยังไม่ได้ล้างนะครับทุกคนเอามารีวิวด่วนให้ดูกันก่อนนะครับ ว่ารถตอนเข้ามานะครับ สภาพเป็นยังไงนะครับ นี่ฝนตกหนักๆแบบนี้เลยนะครับ มา ด้ามจับโครเมียมนะครับ นี่ สภาพรถยังไม่ได้ล้างนะ ให้ดูกันก่อนนะครับนี่ลูกค้าจะได้เห็นว่าตอนรถเข้ามาสภาพเป็นยังไงนะครับ นี่แล้วก็ในส่วนของเม็ดอาร์ครูกลมเดิมๆนะครับโรงงานนะ สวยๆเลยนะครับ นี่หัวน็อตเดิม หัวน็อตเดิมโรงงานนะครับ สวยๆเลยนะครับจุดแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ สีดำตัดด้วยผ้านะครับ สวยๆเลยนะครับด้ามจับมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ มาดูในส่วนเม็ดอาร์คกันหน่อย นี่ เม็ดอาร์คนะครับเดิมๆโรงงานเลยนะครับนี่ เม็ดอาร์ครูกลมเดิมๆโรงงานนะครับรถสวยเกรด A แน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับนี่เบาะหนังนะครับ ตัวนี้หุ้มเบาะมานะทุกคน ปกติมันจะเป็นเบาะผ้านะนี่หุ้มเบาะอยู่นะ เป็นเบาะผ้านะครับ ตัวนี้ลูกค้าเก่าหุ้มเบาะอยู่นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วน้ำนะครับ ตรงนี้เรียบร้อย แล้วก็จะมีเก๊ะด้านหน้านะครับ นี่ เก๊ะด้านหน้าก็จะมีในส่วนของช่องแอร์ด้วยนะครับ นี่ช่องแอร์นะครับเก็บอุณหภูมิรักษาอุณหภูมิได้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเก๊ะหน้ารถนะครับ คู่มืออุปกรณ์ต่างๆ คือมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัวรถครบจบนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับ ราคา 519,000 บาท ปี 19 เกียร์ออโต้นะครับนี่ สภาพอย่างสวยเลย ด้านหลังกันต่อนะครับนี่ด้ามจับก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ปุ่มล็อกเด็กมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับเม็ดอาร์คเป็นยางนะครับ เดิมๆโรงงานนะครับนี่ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวรถนี่ สวยๆภายในกว้างขวางนะครับกระเป๋าจิงโจ้มีมาแล้วนะ ตัวนี้นะครับหุ้มเบาะใหม่นะครับเบาะปกติก็จะเป็นเบาะผ้านะ เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานนะครับนี่ เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานเลยนะครับ สภาพรถบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับ นี่ภายในของเขากว้างขวางด้ามจับมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับใครสนใจหรือมองหาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดเลยรถตัวนี้นะ สภาพสวยนะครับเกียร์ออโต้นะครับ ปี 2019 นะครับ เป็น 4 ประตูนะครับนี่ เป็น 4 ประตูสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รถสีเดิมนะครับนี่ ได้ส่วนของ กันชนท้ายมาแล้วนะครับ จุดเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่สวยๆนะครับ ให้ดูแบบเร่งด่วนเลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะ นี่ หัวน็อตเดิมนะครับนี่ สวยๆนะครับเป็นผ้าเนาะดูเม็ดอาร์คกันต่อนะครับ นี่เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานเลยนะครับบอกเลยให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับภายในกว้างนะครับทุกคนนี่ ภายในกว้างขวางที่แขวนด้านหลังมีนะครับ2จุดแล้วก็จะมีด้ามจับนะครับซ้ายขวาแล้วก็ด้านหน้าด้วยนะครับ ตัวเบาะสวยๆนะครับตัวนี้นะเราสามารถไปถอดเอาเบาะเดิมเป็นเบาะผ้านะครับสามารถถอดหนังได้หรือว่าใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ กว้างๆเลยนะครับในส่วนของตัวรถมาเราไปดูในส่วนของคนขับกันต่อนะครับนี่คิ้วกันศาสตร์ก็ได้มาเรียบร้อยนะครับ ด้ามจับโครเมียม หัวน็อตเดิมจุดแต้มสีเดิมนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ารถเพิ่งเข้านะครับยังไม่ได้เอาไปล้างทำความสะอาดยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเอามาให้ลูกค้าดูกันนะครับเดี๋ยวน้องฟิวเอาไปล้างบิ้วทำความสะอาดทำสปาเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ เปิดกระจกออโต้ด้านขวานะครับกระจกไฟฟ้าทุกบานนะ หัวน็อตเดิมนะครับนี่เม็ดอาร์คเดิมนะ สวยๆเลยนะครับเคยสนใจนะครับตัวนี้น้องฟิวแนะนำมากนะครับนี่ ภายในของเขาจะได้ส่วนของเบาะหนังสีดำนะครับ กุญแจรีโมทนะครับทุกคน นี่ เราสตาร์ทให้ดูนิดหนึ่ง นี่ สวยๆเลย ตัวนี้นะครับกุญแจรีโมท2ดอกนะครับนี่กุญแจรีโมทนะ ได้กุญแจรีโมทถึง2ดอกนะครับที่วางแก้วน้ำด้านขวาก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ รถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับเอามาให้ลูกค้าดูก่อนนะครับเดี๋ยวน้องฟิวเอาไปทำสปาให้นะครับ พวงมาลัยของเขานะครับได้ในส่วนของพวงมาลัย multifunction นะครับนี่ พวงมาลัย multifunction ด้านซ้ายเลย นี่สภาพรถบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ นี่แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับพวงมาลัย4ก้านนะครับโลโก้โตโยต้าก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับสวยๆเลยในสี่ประตูยกสูงนะครับโอ้โหขี่แบบหล่อๆแบบเท่ๆนะ ขี่แบบเท่ๆเลยทุกคนนี่ มา มีจุดเซ็นเซอร์เรียบร้อยนะครับ นี่ เลขไมล์อยู่ที่ 146,765 กิโลถือว่าเลขไมล์น้อยนะไม่ได้เยอะเลยนะครับนี่รถใช้งานนะ ตัวนี้ม่านบังแดดนะครับใหม่ๆเลยไม่มีรอยเจิมนะครับ ที่วางเว้นนะครับไฟนะครับเปิดได้ปกตินะครับ สวยๆเลยนะครับนี่คนขับคนนั่งข้างนะครับคนข้างๆมีกระจกด้วย สวยๆเลยนะครับใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ หน้าจอของเขาเป็นหน้าจอวิทยุนะครับนี่ หน้าจอของเขาเป็นหน้าจอวิทยุนะครับ แอร์นะครับก็สามารถหมุนกลับได้นะ นี่ แอร์เย็นแน่นอนนะแอร์เย็นฉ่ำแน่นอน นะครับที่วางแก้วน้ำ2แก้วนะครับที่วางโทรศัพท์ มีปุ่ม Eco Mode Power Mode เรียบร้อยปุ่มประหยัดน้ำมันเรียบร้อยนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับนี่พับแขนวางแขนนะครับเป็นผ้านะ สวยๆเลยนะครับใครสนใจนะครับคันนี้นะแนะนำมากๆเลยนะครับ ที่ตัวนี้นะครับโตต้ารีโวนะครับตัวนี้นะ ใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้ double cab 4 ประตูยกสูงนะครับเกียร์ออโต้ปี 19 นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 กว่าบาทนะครับในราคาเพียง 519,000 บาทใครสนใจติดต่อน้องกาฟิวได้เลยที่เบอร์ 065-740-0689 065-740-0689 นะครับน้องกาฟิวเสรีไทยรถสวยหากใครสนใจหรือว่ากำลังมองหาอยู่นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย